ตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
คำบูชาพระรัตนตรัย
คำบูชาพระรัตนตรัย
อิมานิ
อิมานิ
สักกาเลนะ
สกาเลนะ
พุทธัง
พุทธัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
อิมีนา
อิมินา
สักกาเลนะ
สกาเลนะ
ธัมมัง
ธัมมัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
คาถาบูชาดวงชะตานะโมเม
นะโมเม
สัพพะเทวานัง
สัพพะเทวานัง
สัพพะคารหะ
สัพพะคารหะ
จะเทวานัง
จะเทวานัง
สุริยันจะ
สุริยันจะ
ปมุจจทะ
ปมุจจทะ
สสิ
สสิ
ภุมโม
ภุมโม
จะเทวานัง
จะพะเทวานัง
วุโธลาภัง
มุโทลาภัง
ภาวิสติ
ภวิสติ
ชีโว
ชีโว
สุกะโล
สุกะโล
จะจะจะมหาลาภัง
จะมหาลาภัง
โสโล
โสโล
ลาหูเกตุ
ลาหูเกตุ
จะมหาลาภัง
จะมหาลาภัง
สัพพะพยัง
สัพพะพยัง
วินาสันติ
วินาสันติ
สัพพะทุกขัง
สัพพะทุกขัง
วินาสันติ
วินาสันติ
สัพพะโลคัง
สัพพะโลคัง
วินาสันติ
วินาสันติ
ลัคนา
ลัคนา
อะหัง
อะหัง
วันทามิ
วันทามิ
สัพพทา
สัพพทา
สัพพะเทวา
สัพพะเทวา
มัง
มัง
ปาละยันตุ
ภาละยันตุ
สัพพะเทวา
สัพพะเทวา
เอเตนะ
เอเตนะ
มังคละ
มังคละ
เตเชนะ
เอเทนะ
สัพพะโสถี
สัพพะโสถี
ภวันตุเม
ภวันตุเม